ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ รอบนี้เรามาชิวๆเพราะเราออกคอลเลกชันจิกิกามิ เอส พี เอช อาร์ กับเรทอัญเชิญต้อนรับการมาเยือนของทั้งสองคน Ryukaku กับอินุกามิ การอัญเชิญ เอส พี เอช อาร์ ชิกิกามิคนแรกของเดทจะเป็นตัวที่เรายังไม่ได้นะคะ ไม่นับรวมของรางวัล สี่สิบ ใบ สำหรับคนที่ครบก็เลยจะต้องมาดูระหว่าง Ryukaku กับอินุกามิใครจะมาก่อนนะคะ เราอยากให้สามบัตรมาก่อนเราก็เออล็อกไปก่อนเนาะ เราก็เผื่อเปอร์เซ็นต์ออกแหละเผื่อมันน้องอัญเชิญหกสิบใบการันตี คืนนี้โชคหน้าหม่ำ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 
陰、
Ryukaku
陽、東、
ดักดักให้ออกไปก่อนจะสาวหนึ่งใบ
社、会、人、救急如律令。
เทโซลูกไม่ใช่ยองย่องเงินแล้วหนีมาที่นี่หรอกนะคะ ของจริงมันเริ่มต่อจากนี้ต่างหาก
倉戦車主ケチガン菩平社なそうか。
แถมตอนนี้เราเข้าสู่ยุคปราศจากเทพเจ้าของจริงกับเมืองรุ่นเหรอ
救急如律令。
อุ้ย ขึ้นแบบนี้แสดงว่าใช่ปะ เมื่อกี้เห็นนะแป๊บนะคะว่าโดนเปลี่ยนไปเป็นเด็กของอินุกามิ มาไหม มาไหม Ryukaku ที่เราใฝ่ฝันตัวปั่นไฟแต่ออกเป็นตัว damage ไปสุดท้ายหนอ มาแล้ว การล็อกเด็กของเราก็ต้องเป๊ะ มาต้อนรับสาวคนใหม่นามว่า Ryukaku จากที่เรานั่งดอง skill มันเหมือนกับว่ามันจะล็อกกันฮิวได้เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันทำยังไงอะ
強靭な心を持っていれば、どれだけ遠い道のりでもきっとたどり着く。
อันคอเด็กขึ้นมาหลบที่นั้น สรุปเรท Loongjue หรือว่า Ryukaku ของเรา ชิวๆสิบใบออก ต่อไปเป็นคิวของชิบะกับค่าตัวหนูกี่ใบนะคะ เราจะไปรอกันที่เน็ตของชิบะก่อนนะ บ๊ายบาย